คลิปนี้นะครับ จะพาไปดูคูเมืองโบราณ บ้านสีฐานนะครับ ซึ่ง เนี่ยครับที่เห็นเป็น ในแผนที่ครับ ก็ เห็นจะเป็นเป็นคลองอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เหลือตัวพื้นที่คูเมือง เพียงแค่ประมาณไม่ถึงหนึ่งส่วนสี่ของ คูเมืองทั้งหมดนะครับ บ้านสีฐานนี่คืออยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นเลยนะครับ ทางเข้านี่คือตรงข้ามเซ็นทรัลขอนแก่น อันนี้จะเป็นตัวอย่างของคูเมืองในอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ จะเห็นว่าของเขาเนี่ยคือคูเมืองเขายังเหลือให้เห็นเนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ของบุรีรัมย์นี่คือคูเมืองเนี่ยอยู่ตรงศาลหลักเมืองของบุรีรัมย์เลย ของขอนแก่นเนี่ยนะครับ ตรงนี้คือเนี่ยตรงข้าม เซ็นทรัลนะครับ เราเลี้ยวเข้าไป จากจุดที่ตรงตรงข้ามเซ็นทรัลเนี่ย เข้าไปปุ๊บนี่ก็คือก็จะเห็นคูเมืองเลยอยู่ซ้ายมือ นะครับซ้ายมือตรงนั้นนะครับ เนี่ยเป็นคูเมืองตามแผนที่เลย ส่วนฝั่งขวามือตึก ขวามือนั่นคือ โรงพยาบาลขอนแก่นราม แต่คูเมืองคือไม่ได้ ไม่ได้ขนานกับถนนซะทีเดียวนะครับ ก็คือจะโค้งอ้อมไป แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือคูเมืองเหลือแค่เหลือแค่ฝั่งเนี้ยฝั่งเดียว ตรงจุดอื่นนี่คือ จะไม่เห็นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัววัดที่มีการเก็บ วัตถุโบราณด้วยนะครับ ของบ้านสีฐานเนี่ย ถนนนี้ก็คือเลียบกำแพงวัด วัดชื่อวัดจอมศรีครับ ตรงนี้ซ้ายมือนะครับ จะเห็นจะเห็นชัดอันเนี้ย คือนี่เลียบเลียบถนนไปเลย แล้วฝั่งตรงนู้นเป็นเป็นบ้านจัดสรร ตลอดถนนเส้นนี้ คูเมืองก็ยาวไปจนสุด อันนี้ย้อนมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็คือเป็นเป็นอันเดียวกันคือที่เชื่อมกัน เชื่อมกันกับตรงสนามเด็กเล่นเมื่อกี้เนี้ย เนี่ยครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งอันนี้ขับย้อน ก็คูเมืองขนาดใหญ่พอสมควรนะครับของบ้านสีฐานเนี่ย ประมาณด้วยสายตาความกว้างน่าจะมากกว่า มากกว่าห้าสิบเมตร อาจจะไม่ถึงร้อยเมตรหรอกครับแล้วก็ชุมชนก็อยู่อย่างหนาแน่นเลย ขอนแก่นจะมีเมืองโบราณทั้งหมดสิบสี่เมืองนะครับตามข้อมูลของกรมศิลปากรแต่ว่าไม่ได้มีคูเมืองทั้งหมด อย่างดงเมืองแอมก็คือ น่าจะเป็นคูเมืองที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดใน ในยุคของ สองพัน ปีอ่ะน่าจะใหญ่ที่สุดละ